ปลาทองท่องนิยาย
บทที่8ตึงตึงตึง เจ้ามาตีกลองร้องทุกข์ทำไม เจ้าหน้าที่ศาลที่ยืนเฝ้าทางเข้าขยับเข้ามาถามหน้าตาขึงขังมองสตรีตัวเล็กๆที่มีหน้าตาจิ้มลิ้มมาตีกลองร้องทุกข์ ข้ามาตีกลองก็ต้องร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม เรื่องอะไรอย่างนั้นหรือมีคนขโมยของข้า ข้าจึงมาตีกลองร้องทุกข์ขอให้ส่งมือปราบมาจับโจรมาลงโทษ คุณหนูเยสกุลจางตอบคำถามอย่างฉะฉาน ของของเจ้าหายไปเจ้ารู้ด้วยหรือว่าผู้ใดเป็นคนขโมย รู้เพราะหัวขโมยได้ทิ้งจดหมายเอาไว้ให้กับข้านางล้วงจดหมายออกมาจากแขนเสื้อ ของของเจ้าคืออะไร ฉากบังลม ฉากบังลมนี่นะ เจ้าหน้าที่ศาลที่คุยด้วยฟังแล้วก็หัวเราะออกมาด้วยความขบขันเนื่องจากนึกว่าเป็นของที่มีราคาแพงจนต้องมาตีกลองร้องทุกข์ต่อศาลใช่แล้วข้าต้องการให้มือปราบจับโจรที่มาขโมยของของข้า หานเฟิงยังคงยืนยันคำเดิมอย่างนิ่งสงบดูไม่สะทกสะท้านต่ออำนาจศาลที่กดดันตรงหน้า เจ้าบอกว่ารู้จักหัวขโมยแล้วหัวขโมยชื่อแซ่อะไร จินอ๋องจินเย่หยาง ฮะเจ้าบ้าไปแล้วหรือเจ้าใส่ความจินอ๋อง เจ้าหน้าที่ศาลตกใจที่เป็นเชื้อพระวงศ์อีกทั้งยังเป็นผู้ที่ไม่ควรแตะต้อง ยังไม่ทันเริ่มไต่สวนท่านมาบอกว่าข้าใส่ความจินอ๋องได้อย่างไร หานเฟิงยิ่งพูดน้ำเสียงก็ยิ่งดังขึ้นนางต้องการให้ผู้คนที่กำลังเดินอยู่บนท้องถนนหยุดมองแล้วก็ฟัง ไปไปไปเจ้ากลับไปได้แล้ว เจ้าหน้าที่ศาลออกปากไล่ฉับพลันเพราะเดี๋ยวเรื่องร้ายจะมาถึงตัวถ้าปล่อยให้สตรีนางนี้เข้าไปในศาล ข้ามีพยานและหลักฐานว่าจินอ๋องขโมยของข้าไป นางต้องการปะทะกับจินอ๋องกลางแจ้งเอาให้รู้กันไปเลยว่าใครผิดใครถูกนางไม่ใช่ผู้ผิด เจ้าคนที่เจ้าฟ้องก็คือจินอ๋องเชียวนะ เจ้าหน้าที่ศาลเตือนด้วยความหวังดีว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย จินอ๋องแล้วไงทำตัวเป็นหัวขโมยก็ต้องได้รับโทษเท่าสามัญชนคนธรรมดา เจ้า ผู้ฟังเถียงไม่ออก ท่านให้มือปราบไปเชิญชินอ๋องมาเถิดจะได้เริ่มไต่สวนคดีเสียที นางพูดแล้วก็ขยับเท้าเข้าเดินไปข้างใน เจ้าก็ไปไม่ได้ เจ้าหน้าที่ศาลเฝ้าทางเข้าศาลห้ามเอาไว้พอยื่นมือออกไปหมายจะจับตัวนางก็เบี่ยงตัวหลบไปได้อย่างว่องไวทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากด้านในเป็นซุ้มเสียงที่น่าเกรงขามยิ่งนัก ใครมาตีกลองร้องทุกข์หานเฟิงยกมุมปากยิ้มทันทีผ่านตะโกนบอกไปอย่างรวดเร็วเสียงของนางดังฟังชัดอย่างยิ่ง ข้าจางหานเฟิงข้าต้องการฟ้องจินอ๋อง จินอ๋องขโมยของของข้าไป ข้ามีหลักฐานและพยานพร้อม ได้โปรดเถิดใต้เท้า ให้มือปราบไปเชิญจินอ๋องมารับการไต่สวน เจ้าพูดจริงหรือ พาเข้ามา หานเฟิงเดินตามเจ้าหน้าที่ศาลเข้าไปข้างใน นางเจอผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์พิพากษา ผู้นี้มีนามว่าเจิ้งหยงฟาง หน้าตาน่าเกรงขามอย่างยิ่ง หานเฟิงกับตันตันพลางนั่งคุกเข่าลงกับพื้น ตันตันเข้ามาเป็นเพื่อนอย่างหาญกล้า บ่าวอย่างนางไม่ยอมให้คุณหนุ่มมาคนเดียวอย่างแน่นอน เจ้ารู้ไหมว่าใส่ความเชื้อพระวงศ์มีโทษถึงประหาร แต่เถาเจิ้งแห่งกรมอาญาไม่ได้ขู่ นี่คือการเตือนนางว่าน่าจะถอยไป ข้าไม่ได้ใส่ความ ข้ามีทั้งพยานและหลักฐานพร้อม ของชิ้นนั้นของข้าอยู่ในจวนจินอ๋อง แต่นี่ก็เป็นจดหมายที่จินอ๋องทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า นางยกจดหมายขึ้นด้วยมือทั้งสองข้าง เอามาสิ เจิ้งหยงฟางสั่งที่ปรึกษาข้างกาย ให้ปีบจดหมายมาให้ดู หานเฟิงรอบมาปฏิกิริยาของอีกฝ่าย รอดูว่าไต้เถาเจิ้งจะให้ความเป็นธรรมกับนางไหม นางรู้เรื่องคนผู้นี้เยอะ และนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าคนผู้นี้พอเจิ้งหยงฟาง ความยุติธรรมสูงฮองเต้จึงได้ให้ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมอาญา นางลงเดิมพันเอาไว้สูงเลยทีเดียว แค่จดหมายฉบับเดียว จะเรียกให้จินอ๋องมาไต่สวนได้อย่างไร ข้ารู้ ข้าถึงได้บอกว่าของของข้าอยู่ในจวนจินอ๋อง นางยืนยันท่าทางจริงจัง แต่ว่าสุขุม เจ้ามั่นใจเกินไปไหมว่าของเจ้าอยู่ในจวนจินอ๋อง อีกทั้งสิ่งนี้คือฉากบังลม ใต้เท้ากล้าไปจวนจินอ๋องกับข้าไหม ไปตามคำเชิญชวนของจินอ๋อง ถ้าใต้เท้ากับข้าพบฉากบังลมลายไผ่ที่มีบทกลอนหนึ่งที่ข้าเป็นผู้เขียนเอง ไต่เท้าจะลงโทษจินอ๋องอย่างไร เจ้า เจิ้งหยงฟังถึงกับเถียงไม่ออก แววตามองสตรีเยาว์วัยตรงหน้าเต็มไปด้วยความแปลกใจเพราะไม่เคยเจอสตรีเยาว์วัยที่ไหนที่พูดจาฉะฉานมีหลักการและมีเหตุผลอย่างนี้มาก่อน นางมีความมั่นใจ นางทำให้เห็นว่าจินอ๋องได้ขโมยฉากบังลมของนางไปจริงๆ ไต่เท้าลองตรองดูเถิด ฉากบังลมของข้าเป็นฉากบังลมชิ้นเดียวที่ใหญ่มาก มีผู้ใดบ้างที่สามารถขนออกไปจากบ้านข้าโดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้นอกจากจินอ๋องผู้นี้ แล้วจินอ๋องขโมยฉากบังลมของเจ้าไปทำไม มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำแบบนั้น ข้อนี้ข้าตอบใต้เท้าไม่ได้ ใต้เท้าเชิญจินอ๋องมาไต่สวนเถิด ถึงจะรู้ผล เจ้า ใต้เท้าเจิ้งเริ่มขบคิดหนัก จะให้เชิญจินอ๋องมาที่ศาลควรจะกระทำอย่างนั้นหรือ ชายชาตินักรบอย่างจินอ๋อง อนุชาขององค์ฮ่องเต้คงไม่โกหกหรอก หานเฟิงยิ่งเอ่ย เส้นเชือกที่มองไม่เห็นก็ยิ่งรัดตัวจินเย่อย่างแน่นขึ้นทุกที ข้ามารับการไต่สวน เสียงของบุรุษผู้หนึ่งดังกึกก้องจากทางด้านหลังของหานเฟิงและก็ตันตัน จินอ๋องที่กำลังถูกกล่าวก้าวเข้ามาด้วยฝีเท้ามั่นคง สง่างามองอาจและดุดัน แต่ถาวเจิ้งถึงกับลุกขึ้นจากเก้าอี้ก่อนที่จะประสานหมัดทำความคารวะในบัดดล ท่านอ๋อง หานเฟิงห้ามตนเองมิให้หันมองบุรุษที่กำลังก้าวเข้ามา นางเดาเอาไว้อยู่แล้วว่าจินอ๋องจะปรากฏตัวที่นี่เพราะบุรุษผู้นี้มิใช่คนหูตาคับแคบ แต่ตันตันหันกลับไปมองด้านหลังด้วยความตกใจ หลั่งเหงื่อเย็นขึ้นมาที่หนังศีรษะ ยังดีที่บ่าวของนางไม่ตะโกนเรียกนางออกมาด้วยความแตกตื่น ท่านอ๋อง เจ้ากรมอาญาเรียกขานด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ใจพลันลอยคว้างขึ้นมา เพราะกำลังพูดถึงมหาบุรุษผู้นี้อยู่พอดี อนุชาขององค์ฮ่องเต้หยุดยืนอยู่ข้างสตรีตัวน้อย นางก้มหน้าก้มตา จึงเห็นแค่ใบหูที่มีตุ้มหูหินกลมเล็กๆ สีน้ำทะเลห้อยอยู่ แถวแก้มนวลเนียนของนาง แพผมสีน้ำหมึกของนาง ทิ้งตัวยาวราวกับสายน้ำ ปิ่นพวงวสันต์ล้อผีเสื้อปักอยู่ในกลุ่มผมที่ก้าวขึ้นส่วนหนึ่ง มองข้าสิ แต่นางก็ไม่หันมามอง จินเย่หยางเก็บซ่อนความผิดหวังเอาไว้ ภายใต้แผ่นน้ำแข็งที่ฉาบอยู่บนใบหน้า นางช่างโง่ขนาดนี้ เอาแต่ใจถึงขนาดนั้น น่าจะติดตามและน่าค้นหายิ่ง ท่านอ๋อง ยกเก้าอี้ท่านอ๋อง จินเย่หยางฟังเสียงน่าเกรงขาม แล้วเบนสายตาไปมองเจ้ากรมอาญา เก้าอี้ถูกยกขึ้นมาตั้งอยู่ข้างๆโต๊ะตัวใหญ่ ที่เจ้ากรมอาญานั่งอยู่ จึงสาวเท้าเดินไปข้างหน้า ชายชุดผ้าไหมสีเทาคลิปด้วยผ้าสีดำปักลวดลายพยัคฆ์เหยียบเมฆดิ้นทองสะบัดอยู่ตรงหน้าหันเฟิง ท่านอ๋อง ท่านมาได้อย่างไร เจิ้งหยงฟางถามไทยเป็นวิธีพลางลดแขนเสื้อที่ยกขึ้นประสานเป็นหมัดคารวะและผายมือไปทางเก้าอี้อย่างนอบน้อม เชิญท่านอ๋องนั่ง จินเย่หยางสะบัดชายแขนเสื้อแล้วหมุนตัวนั่งลงบนเก้าอี้อย่างองอาจ เท้าศอกข้างขวาเข้ากับพนักที่พักแขน มือรองใต้คางด้านขวา ดวงตาคมดุจกระบี่กำลังทอดมองสตรีตัวน้อย ที่นั่งอยู่บนพื้นตรงหน้าราวกับจ้องเหยื่อ หานเฟิงเงยหน้าจิ้มริมพิมพ์เพลามองตอบ นางมิใช่ผู้ผิด อย่าต้องเดือดเนื้อร้อนใจไป นั่นของของนาง บุรุษผู้นี้กล้าบุกรุกเรือนพักของนาง และขโมยฉากบังลมของนางไป รินน้ำชาให้ท่านอ๋อง แต่เถาเจิ้งสั่งคนใต้อานัตของตนเอง เพื่อต้อนรับจินอ๋องให้ดีเสียก่อน เกิดขาดตกบกพร่องสิ่งใด อาจถูกตำหนิได้ แม้แม่นางน้อยผู้นี้จะกล่าวได้อย่างถูกต้องว่า เชื้อพระวงศ์มีโทษเท่าสามัญชน ความคิดของนางเขาเห็นด้วยก็จริงทว่าก็ล่วงเกินโดยไม่ลืมหูลืมตาไม่ได้ ท่านอ๋องคือสตรีเยาว์วัยผู้นี้นางมาตีกลองร้องทุกข์ว่าของของนางถูกขโมยไป เจิ้งหยงฟางทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้และพูดขึ้นเจ้ากรมอาญาไม่แปลกใจทำไมมหาบุรุษผู้นี้จึงมาเยือนถึงศาลได้คงจะมีใครไปรายงานเป็นแน่ จินเย่หยางยังทอดสายตามองสตรีตัวน้อยที่นั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้ายิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกคันหัวใจแก้มของนางน่าหยิกนักตาของนางแวววาวเอาเรื่อง นางบอกว่ามีหลักฐานและพยานพร้อม นี่คือจดหมายที่นางบอกว่าเป็นหลักฐาน ไต่เท้าเจิ้งยังไม่กล้าถามผู้เขียนจดหมายฉบับนี้ว่าเป็นท่านอ๋องใช่หรือไม่ยามนี้ที่ทำได้ก็คือยื่นจดหมายให้ดูเท่านั้น จินเย่หยางยื่นมือออกไปรับจดหมายเห็นตัวอักษรแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทิ้งลงพื้นด้วยท่วงท่าท้าทายองอาจและเอาแต่ใจยิ่งหานเฟิ่งเปล่งเสียงขึ้นมาทันใดแววตาของนางวาวขึ้นสองส่วนด้วยความไม่พอใจที่เห็นบุรุษตรงหน้ากล้าทำลายหลักฐานต่อหน้าต่อตาเช่นนี้ท่านอ๋องท่านทำลายหลักฐาน ข้าจินอ๋องข้าก็แค่ฉีกกระดาษเล่น ใต้เท้าท่านเห็นกับตาแล้วใช่ไหมว่าจินอ๋องทำลายหลักฐาน หานเฟิงหันไปหาที่พึ่งซึ่งก็คือใต้เท้าเจ้าในทันทีอีกทั้งยังกล้าชี้นิ้วไปที่จินอ๋องอย่างไม่กลัวที่จะถูกตัดนิ้ว ผู้นั่งบัลลังก์พิพากษาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนพอมองไปทางผู้ทำลายหลักฐานมหาบุรุษผู้กุมกำลังทหารนับแสนกลับนั่งเฉยเอาแต่มองสตรีตัวเล็กใจกล้าที่มาตีกลองร้องทุกข์เอาเรื่องกับจิงอ๋องตรงหน้าหากข้าบอกว่าข้าไม่ได้เอาของเจ้าไป เจ้าจะทำอย่างไร จินเย่หยางย้อนถามภายใต้ท่าทางเมินเฉยซ่อนความสนุกสนานเอาไว้นานแล้วที่ไม่เคยพบกับอารมณ์รื่นรมแบบนี้ ของของข้าอยู่ในห้องหนังสือของท่าน นางเจาะจงตำแหน่งที่ตั้งฉากบังลมออกไปเพราะกำลังใช้กลยุทธ์ไล่ต้อนอีกฝ่ายให้ยอมรับปากออกมาเอง เจ้ารู้เลยว่าอยู่ในห้องหนังสือจินเย่หยางเลิกคิ้วขึ้นน้อยๆแต่ทำท่าเหมือนไม่รู้เรื่องราวทั้งที่รู้พอปล่อยให้บ่าวร่างยักษ์ของนางเข้ามาดูที่ตั้งฉากบังลมโดยไม่คิดที่จะดักเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วอยู่จริงไหม หานเฟิ่งย้อนถามเสียงเข้มดวงตาของนางยังจ้องตาด้วยอย่างไม่ยอมหลบ ข้าไม่รู้ ทำไมท่านอ๋องถึงขโมยของของข้า ข้าขำเหลือเกินที่เห็นจดหมายนั่น ท่านอ๋องริทำตัวเป็นโจร นางกล้าต่อว่ามหาบุรุษแห่งแคว้นเจ้าเพื่อให้เผยออกมาเป็นผู้เอาไป ข้าออกทัพจับศึกตั้งแต่อายุ13หลายต่อหลายครั้งที่ชนะศึกข้าก็มักขนทรัพย์สินของศัตรูกลับมาบำรุงขวัญและกำลังใจของทหาร เจ้าจะหาว่าข้าเป็นโจรก็คงเป็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ไปยังจวนท่านอ๋องกันข้าไม่ใช่ศัตรูในสนามรบของท่านอ๋อง ข้าเป็นประชาชนของแคว้นเจ้า ท่านอ๋องปล้นคนของตนเองได้อย่างไร นางไม่ยอมแพ้ ยังใช้คำพูดซัดต่อให้ยอมรับ เจ้าอยากไปเจอของข้าอย่างนั้นหรือ จินเย่หยางยังนั่งท่าเดิมท่วงท่าดูสบายราวกับไม่ได้เข้ามารับการไต่สวนว่าเป็นผู้ขโมยของผู้อื่นไป ใช่ ท่านอ๋องส่งเทียบเชิญให้ข้าไปอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง นางย้อนถาม อย่างนี้ท่าทางสุขุมของนางมากขึ้นเรื่อยๆเมื่ออีกฝ่ายไม่ตกหลุมพรางสักที ข้าเชิญเจ้าอย่างนั้นหรือ จินเย่หยางเล่นกับสตรีตัวน้อยตรงหน้าราวกับเป็นลูกแมวไต่เท้าท่านส่งมือปราบไปดูของของข้าที่ห้องหนังสือของจินอ๋องได้ไหม หานเฟิงหันไปพึ่งเจ้ากรมอาญาให้ใช้อำนาจความเป็นธรรมแทน ใครข้า แม่ทัพไร้พ่ายเอ่ยเสียงเอ่ยเฉยก็จริงแต่ความดุดันและทรงอำนาจทำให้คนรอบข้างไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ยกเว้นก็แต่หานเฟิงเท่านั้นนางกำลังรู้สึกจนต้านเป็นครั้งแรกนางจะโต้กลับอย่างไรดีเพราะบุรุษผู้นี้ฉลาดนักไม่ยอมหลงกลนางเลยแต่แล้วก็มีน้ำเสียงรื่นเริงดังขึ้นจากทางด้านหลังบุรุษรูปร่างสมส่วนสวมชุดผ้าไหมสีฟ้าอ่อนคลิปสีขาวปากลายนกกระเรียนที่แปลว่ามีอายุยืนก้าวเข้ามา ข้ามาฟังการไต่สวนท่านหรือเปล่าข้าได้ยินว่ามีแม่นางน้อยผู้หนึ่งกล้าตีกลองร้องทุกข์กล่าวว่าจินอ๋องขโมยของของนางไป หานเฟิงแหงนหน้ามองบุรุษผู้นั้นเป็นบุรุษรูปงามรุ่นราวคราวเดียวกับจินอ๋องผู้มาเยือนยังศาลด้วยตัวเองมีท่าทางปลอดโปร่งราวกับกำลังเดินในสวนดอกไม้ส่งยิ้มมาให้นางอีกทั้งยังโน้มตัวลงมาหาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงกระซิบกระซาบแกมหยอกเย้า ข้าเป็นพยานให้เจ้าได้ ท่านคือใคร โอหยางไผ เสนาบดีฝ่ายซ้ายหานเฟิงจ้องตาตอบด้วยความประหลาดใจ ยากยิ่งที่มหาบุรุษผู้นี้จะมาถึงที่นี่ เจ้ารู้จักข้าด้วยหรือ ข้าเคยแต่ได้ยินชื่อเท่านั้น พวกเจ้าคุยอะไรกัน จินเย่หยางถามแทรกขึ้นยามนี้ไม่สบอารมณ์จริงๆที่เห็นโอหยางไปจอมเจ้าเล่ห์จอมยียวนมาที่นี่ ข้ามาเป็นพยานโอหยางไปยืดตัวขึ้นสองมือไพล่หลังและใบหน้ายังประดับรอยยิ้มน้อยๆขณะมองกลับไปยังสหายและเจ้ากรมอาญา พยานใต้เท้าเจิ้งทวนคำพูดของเสนาบดีฝ่ายซ้ายด้วยความแปลกใจ จับใจความแต่แรกได้แล้วว่า จินอ๋องขโมยฉากบังลมของสตรีวัยเยาว์นี้ไปจริงๆ แต่ไม่สามารถตัดสินออกไปได้ เพราะอีกฝ่ายคือจินอ๋อง เรื่องเล็กๆแบบนี้จะทำเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้ เดี๋ยวจะไปเข้าถึงพระเนตรพระกรรณขององค์ฮ่องเต้แล้วจะยุ่งนัก ใช่ ข้าเป็นพยาน ข้าเห็นชินอ๋อง เอาฉากบังลมของนางไปจริงๆ โอหยางไปฉี่ไปที่หานเฟิง แต่ตามองอยู่ที่จินอ๋องยังท้าทาย สนุกสนาน จินเย่หยางหลีตาลงเล็กน้อย ยามนี้เกิดความรู้สึก อยากจะกระแทกหมัด อัดหน้าคนตรงหน้าสักหมัดสองหมัด ชอบเข้ามาสอดในเวลาสำคัญอยู่เรื่อย ข้าบอกแล้วว่าข้าชอบฉากบังลมนั่น ข้าขอท่านอ๋องแล้ว แต่ท่านอ๋องก็มีให้ ข้าเลยต้องมาที่นี่ เพื่อขอซื้อกับเจ้าตัวจริง เจ้าจะขายให้ข้าได้ไหม ราคา500ตำลึงเป็นไง โอหยางไปหันไปพูดกับสตรีที่นั่งอยู่ตรงพื้นข้างๆ ข้าขาย เงิน หานเฟิงไม่ลังเลที่จะปัดปัญหานี้ทิ้ง แม้แต่น้อย แถมยังแบมือออกไปหาอย่างว่องไว นางรู้ตัวว่าสู้จินอ๋องไม่ได้ บุรุษผู้นี้ช่างฉลาดและเยือกเย็นนัก ดีมาก ถูกใจข้านัก ฮ่าฮ่าฮ่า โอหยางไปหัวเราะรั่นพลางล้วงมือเข้าไปหยิบตัวเงิน ออกมาจากอกเสื้อ ส่งให้อย่างปลอดโปร่งสนุกสนาน ท่านเสนาบดีไปขนที่จวนจินอ๋องเองนะ นางพูดต่อออกมาทันที ได้ได้ ข้าชักชอบเจ้าเสียแล้วสิ จินอ๋องกับเจ้ากรมอาญายังไม่ทันได้เอ่ยอะไร พลันมีเสียงห้าวดังลั่น บุรุษรูปงามผู้หนึ่งกำลังกึ่งเดินกึ่งวิ่งก้าวเข้าธรณีประตูเข้ามา ดวงตากวาดหามองใครคนหนึ่ง นางอยู่ไหน ข้ามาตามหานาง คนกลุ่มหนึ่งหันไปมองทางด้านหลัง ส่วนคนอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งหันหน้าไปยังทางเข้าก็กำลังมองบุรุษที่กำลังก้าวเข้ามาด้วยท่วงท่าเหนื่อยหอบด้วยเช่นกัน ทันใดนั้นโอยังไปเกิดทักบุรุษผู้นั้นขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มราวกับดอกไม้ผลิบาน องค์ชายสามกลับมาจากวัดไท่เฉินแล้ว องค์ชายสามไม่สนใจสถานการณ์เลย ทันทีที่กลับถึงเมืองหลวง และได้ยินผู้คนบนถนนกำลังพูดถึงสตรีนางหนึ่ง กล้าตีกลองร้องทุกข์เอาเรื่องจินอ๋องยังไม่กลัวตาย จินสีเถียนก็รู้ทันทีว่าเป็นนางแน่ จึงพุ่งมาที่นี่อย่างรวดเร็ว หานเฟิงแหงนหน้ามององค์ชายสาม ยามนี้ไม่มีผ้าปิดบังใบหน้า นางจ้องตาตอบ พลันนับถือจากใจจริงว่า องค์ชายสามมีรูปโฉมงดงามราวกับอิสตรีส่วนนี้น่าจะได้มาจากพระมารดา ซึ่งจริงกุ้ยเฟยเป็นสตรีที่มีสิริโฉมงดงามชนิดที่ใครเห็นก็ต้องเป็นอันตกตะลึง เจ้า องค์ชายสามชี้นิ้วมาที่นาง ดวงตาจับจ้องหน้าตาไม่กระพริบ ในที่สุดก็ได้เห็นใบหน้านี้ ถูกใจไหม ถูกใจยิ่ง มิได้สวยหยาดเยิ้ม แต่ก็น่ามอง พูดได้แต่คำว่าเจ้า พูดคำอื่นเป็นหรือไม่ คุณหนูยายสกุลจางลุกขึ้นยืน มือปัดฝุ่นที่เกาะอยู่ตรงชายกระโปรงออก ตันตันเห็นเช่นนั้นแกขยับเข้ามาช่วยปัด แล้วนางก็หันไปทางเจิ้งหยงฟางและโอหยางไป นางแย้มยิ้มน้อยๆจนแก้มหนุนขึ้นพลางกล่าวใต้เท้าข้าหมดธุระแล้วข้าขอตัวกลับก่อน ฉากบังลมนั้นเปลี่ยนเจ้าของแล้ว ไม่มีความจำเป็นที่ข้าจะฟ้องร้องเอาเรื่องกับหัวขโมยอีกต่อไป ท่านเสนาบดี ขอบคุณท่านมาก ข้าชอบเรื่องสนุก โอหยางไปตอบ พร้อมกับหัวเราะเสียงรื่นเริง ดวงตาเจ้าเล่ห์แพรวๆพินิจใบหน้านางตรงๆเป็นครั้งแรก ข้าขอตัวก่อน หานเฟิงย่อตัวอำลาเสนาบดีฝ่ายซ้าย และเจ้ากรมอาญา จากนั้นก็ชำเลืองสายตาไปทางจินอ๋องแป๊บหนึ่ง อย่างไม่สบอารมณ์ เดี๋ยวสิ จินสีเทียนเดินกลับมาตามหลัง แล้วพูดขึ้น เจ้าจำข้าได้ไหม จำได้ เป็นเจ้าจริงๆใช่ไหม องค์ชายสามจำสาวใช้ของข้าได้หรือไม่ ได้ แล้วจริงใช่ไหม จริง แล้วเสียงของข้าละ ใช่ แล้วองค์ชายสามจะถามทำไม เจ้าในช่างปากคอคมนัก เจ้ากรมอาญามึนงงไปหมด เหตุการณ์จนทำอะไรไม่ถูก สตรีเยาว์วัยนางนั้นเป็นใคร นางรู้จักจินอ๋องและองค์ชายสาม อีกทั้งเสนาบดีฝ่ายซ้ายก็ยังดูท่าจะสนใจนาง ไม่เช่นนั้นคงไม่เข้ามาช่วยนางจัดการกับจินอ๋องหรอก ท่านอ๋อง ข้าจะไปรับฉากบังลมเดี๋ยวนี้เลย มันเป็นของข้าแล้ว โอหยางไปหัวเราะ เจ้ากล้า จินเย่หยางตอบ และลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยท่าทางดุดัน ไต่เท้าเจิ้ง ท่านได้ยินแล้วใช่ไหม ท่านอ๋องยอมรับสารภาพแล้ว ว่าเป็นหัวขโมยจริงๆ เสนาบดีฝ่ายซ้าย พูดไปก็หัวเราะไปอย่างชอบอกชอบใจ เจ้าว่างมากเหลือเกินนะ จินเย่หยางหยุดยืนอยู่ตรงหน้าโอหยางไป มหาบุรุษแห่งแคว้นเจ้าทั้งสองกำลังยืนจ้องหน้ากัน และกันอยู่ในศาลผู้หนึ่งยิ้มแย้ม อีกผู้หนึ่งมีสีหน้าราวกับจะฉาบด้วยน้ำแข็งหมื่นปี แต่แววตาราวกับกำลังพ่นไฟ ข้าไม่ค่อยว่างสักเท่าใดดอก แต่เป็นเรื่องของท่าน ข้ามักจะว่างเสมอ ไม่รู้ทำไมนะสิ โอหยางไปหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน ครั้งหน้าข้าจะให้องครักษ์หนิงไปดักเจ้า แม่ทัพไร้พ่ายเข็นเสียงพูดรอดไรฟัน ถ้าส่งองครักษ์หนิงมาดักข้าอาจจะได้ผล โอหยางไปหัวเราะในทันที ข้าไม่ยกฉากบังลมให้กับเจ้า แต่ข้าจ่ายเงินไปแล้วนี่ มันเป็นของข้า 500ตำลึงงั้นเจ้าก็เอาไป ผู้พูดล้วงมือเข้าไปใต้แขนเสื้อ เพื่อหยิบตั๋วเงิน500ตำลึงออกมาทอยยังไม่ทันส่งให้ เสียงของโอหยางไป ก็ดังขัดยิ้มยิ้ม ได้ยังไงกัน5,000ตำลึงต่างหาก500ตำลึงเสียที่ไหนกัน เจ้า ของซื้อของขายต้องทำกำไรกันสักหน่อย จินจอกเจ้าเล่ห์ยิ้มแย้ม จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ